สวัสดีครับทุกท่านวันนี้วันจันทร์นะครับวันเริ่มต้นการทำงานขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับมีความสุขกับการทำงานส่วนท่านใดนะครับกำลังเดินทางออกต่างจังหวัดหรือกำลังเดินทางกลับจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ ขอให้ทุกท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกท่านนะครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์สังฆาฏิมีหูกรุเก่านะครับเราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระด้านหน้านี่ก็จะยู่จะย่นนะครับคราบขี้กรุบางๆโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหน้านะครับองค์นี้เจ้าของเก่าได้ทำการล้างมาแบบไม่ช้ำนะครับเราจะสังเกตเห็นพิมพ์ทรงองค์พระนี่คมสันเด่นชัดเจนนะครับเส้นบังคับแม่พิมพ์ทั้ง4ด้านนะครับจะปลิ้นออกมาด้านหน้าคล้ายๆกับขอบกระด้งนะครับส่วนองค์พระถ้ามองตรงๆนะครับลักษณะจะมองไปทางด้านขวามือนะครับเราจะสังเกตเห็นแมลงกินพระนะครับวิ่งเล่นแล้วนะครับ ใบหูนี่ ด้านขวามือของผมนี่จะยกสูงกว่าด้านซ้ายมือนะครับส่วนองค์พระนี่วงแขนนี่ก็จะกลม เส้นซุ้มครอบแก้วนี่ก็จะอ่อนช้อยสวยงามนะครับหน้าอกอันนี้จะเป็นอกล่องส่วนฐานทั้ง3ด้านนี่จะลักษณะจะขึ้นเป็นเส้นเด่นเป็นสันคมคล้ายๆกับหมอนข้างเลยนะครับส่วนเส้นบังคับแม่พิมพ์ด้านข้างนี้เราจะสังเกตเห็นนะครับขึ้นเป็นเส้นเด่นเป็นสันคมเลยนะครับด้านข้างเราจะสังเกตเห็นนะครับร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระนะครับคราบขี้กรุบางๆขึ้นกระจัดกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับส่วนด้านหลังนี่ส่วนมากในพระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับจะเป็นหลังเรียบนะครับ แมลงกินพระนี่วิ่งเล่นแล้วนะครับเราจะสังเกตเห็นสภาพพื้นผิวพระนี่จะยู่จะยับจะย่นนะครับ สังเกตเห็นนะครับเป็นหลุมเป็นบ่อสภาพพื้นผิวพระนี่ก็จะแห้งนะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับพื้นผิวพระนี่ก็จะเปิดออกนะครับ แคงดูนี่จะสังเกตคล้ายๆกับหลังสังขยานะครับมวลสารต่างๆก็ลอยตัวกระจัดกระจายทั่วพื้นผิวนะครับส่วนด้านข้างด้านเราจะสังเกตเห็นนะครับร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระเป็นหลุมเป็นบ่อคราบขี้กุกระจัดกระจายทั่วพื้นผิวนะครับส่วนด้านบนเราจะสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระนี่เปิดออกนะครับเจ้าของเก่าได้ทำการล้างนะครับตะแคงดูเราจะสังเกตเห็นเส้นบังคับแม่พิมพ์ไหมครับจะปลิ้นออกมาคล้ายๆกับขอบกระด้งนะครับองค์พระนี่จะคมสันเด่นชัดเจนนะครับส่วนด้านล่างนี่เราจะสังเกตเห็นนะครับร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระเป็นหลุมเป็นบ่อคราบขี้กุก็เช่นเดียวกันนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหน้า เราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะยับจะย่นนะครับคราบขี้กรุบางๆโรยตัวกระจัดกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระ ส่วนเนื้อหานี่ก็จะแห้ง จะดูและนวลตานะครับ สังเกตเห็นพิมพ์ทรงองค์พระนี่พระเกศนี่จะเรียวยาวจะหลด เส้นซุ้มครอบแก้วเลยนะครับ ส่วนคราบขี้กรุนี่ก็จะบางๆเป็นผดเป็นเม็ดโรยตัวกระจัดกระจายนะครับ องค์นี้เจ้าของเก่า ล้างมาแบบไม่ช้ำนะครับ ส่วนพิมพ์ทรงองค์พระนี่คมสันเด่นชัดเจนนะครับ ผมพยายามไล่เก็บรายละเอียดเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษาสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระนะครับ เพจเบญจวรรณเราต้องกราบขอบพระคุณนะครับ เพื่อนๆจาก Facebook ก็ดีนะครับ ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ สิ่งไหนส่วนไหนนะครับ ผมอธิบายถูกบ้าง ผิดบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการลงกล้องนะครับ ชัดบ้างเบลอบ้างนะครับ ผมต้องกราบขออภัยนะครับ ผมพยายามเรียนรู้และพัฒนาให้ดีขึ้นนะครับ สังเกตเห็นเส้นบังคับแม่พิมพ์ด้านข้างใช่ไหมครับ จะขึ้นเป็นเส้นเด่นเป็นสันคมจะปลิ้นลักษณะคล้ายๆกับขอบกระด้งเลยนะครับ ส่วนด้านหลังนี่จะเป็นหลังเรียบนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ มวลสารกากดำนี้โรยตัวกระจัดกระจายทั่วพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่ จะยับจะย่นคราบขี้กุก็เช่นเดียวกันนะครับโรยตัวกระจัดกระจายทั่วพื้นผิวนะครับ เพจเบญจวรรณเราเป็นเพจเล็กๆนะครับ อยากให้เพื่อนๆได้ไปศึกษาจากหลายๆกลุ่มหลายๆเพจนะครับ ซึ่งออกมาให้แนวทางความรู้นะครับ จาก Facebook นะครับ มีครูบาอาจารย์เก่งๆหลายๆท่านนะครับ แฝงตัวอยู่ในกลุ่มอยู่ในเพจใน Facebook นะครับ ส่วนด้านข้างนี้เราจะสังเกตเห็นนะครับคราบขี้กุ ทำการล้างออกไปนะครับ แบบไม่ช้ำนะครับ เจ้าของเก่า เกตเห็นนะครับ ด้านข้างนี้ก็จะเป็นหลุมเป็นบ่อจะยู่จะยับ จะย่นนะครับ ด้านบนนี่พื้นผิวพระเปิดออกนะครับ เห็นนะครับภาพพื้นผิวพระ จากหลักความเป็นจริงจากองค์พระนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ มีกลุ่มมีบุคคลนะครับ เอาของสนามออกมาเล่นนะครับ สังเกตเห็นนะครับคราบขี้กุนี่คล้ายๆ ลักษณะคล้ายๆคราบขี้กุหนังปลากระเบนนะครับ เห็นแมลงกินพระไหมครับอ้วนเลยนะครับเกตเห็นนะครับ ฝังตัวอยู่บนพื้นผิวพระนะครับ แมลงกินพระ เกตเห็นนะครับคราบขี้กุนี่บางๆนะครับ กลุ่มและบุคคลพวกนี้นะครับ ท่านต้องคิดวิเคราะห์และแยกแยะนะครับ จะมีความเป็นไปได้หรือครับ มาเปิดแบ่งปันราคาจับได้ต้องได้นะครับ องค์ละพันสองพันนะครับ บางทีนี่มา5องค์10องค์เลยนะครับ บางครั้งมาเป็นถาดเลยนะครับ ท่านต้องคิดวิเคราะห์และแยกแยะนะครับ จากหลักความเป็นจริงนะครับ อย่างพระสมเด็จบางขุนพรหมไม่ว่าจะพิมพ์ไหนนะครับ ราคาเช่าหาหลักแสนถึงหลักล้านนะครับ จะมีเหรอครับ มาที10 องค์50 องค์ 50 องค์ หรือบางทีเป็นถาดเลยนะครับ ไม่อยากให้พวกท่านได้ต้องตกเป็นเหยื่อของกลุ่มของบุคคลนะครับ กลุ่มและบุคคลพวกนี้เขาไม่ได้มองท่านเป็นเพื่อนหรือเป็น FC นะครับ เขามองพวกท่านเป็นแค่เหยื่อนะครับ ฝากไว้ให้คิดนะครับ เห็นนะครับ สภาพพื้นผิวจากหลักความเป็นจริงจากองค์พระนะครับ ได้เก็บรายละเอียดแบบช้าๆนะครับ เนื้อหานี่ก็จะแห้ง มองดูแล้วนวลตานะครับ คราบขี้กรุโรยตัวกระจัดกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับ ด้านหน้า เกตเห็นนะครับ โอเคนะครับ เรามาว่ากันแบบคร่าวๆ พระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์สังฆาฏิมีหูกรุเก่า สวัสดีมีความสุขทุกท่านครับ